พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ AT Adventure รุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ ADV 150 ซึ่งขณะนี้ก็มีคุณผู้ชมหลายท่านสนใจสอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมา ว่าสรุปแล้วจะมีการเปิดตัวเมื่อไหร่อย่างไร ก่อนอื่นเลยเรามาชมภาพ render หรือว่าภาพ CG คอมพิวเตอร์กราฟิกจากสำนักแต่งจูลักเซนดี้ดีไซน์ได้นำ ADV 150 มาออกแบบผ่านทางคอมพิวเตอร์กราฟิกด้วยการติดตั้ง upside down หน้า พร้อมวงล้อซี่ลวด และบาร์ด้านข้างกันล้ม เพิ่มความสวยงามและสีสันในสไตล์ของแอฟริกาทวิน ก็ดูไว้เป็นเพียงตัวอย่างนะครับ เพราะว่าเป็นภาพของคอมพิวเตอร์กราฟิกไม่ใช่ภาพตัวจริงแต่ประการใด ต่อคำถามที่ว่า Honda ADV 150 จะเปิดตัวเมื่อไหร่ในประเทศไทยของเรา คำตอบในขณะนี้ยืนยันเหมือนเดิมครับ ไม่เกินสิ้นเดือนตุลาคม 2562 ได้เจอตัวจริงกันอย่างแน่นอน ประมาณการคร่าวๆนะครับ อย่างเร็วสุดก็คือวันที่ 24 ตุลาคม อย่างช้าก็ไม่เกินสิ้นเดือน จะเป็นวันไหนวันอะไรติดตามกระแสข่าวกันต่อไป อย่างไรก็ตาม ขณะนี้มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาครับว่า ราคาของ ADV 150 ที่มีการประกาศผ่านทางโลกออนไลน์ จากสื่อหลายแห่งว่าจะมีราคาประมาณ 111,000 บาทนั้นจริงหรือไม่ ซึ่งเป็นการนำเสนอข่าวสารที่เหมือนกันของสื่อออนไลน์หลายแห่งในขณะนี้คำตอบจากเรื่องนี้ก็คือว่า กระแสข่าวที่ว่า Honda จะตั้งราคา ADV 150 รุ่นเบรก ABS 111,000 บาทนั้นเป็นเรื่องจริงครับ เป็นการตั้งราคาแบบประเมินสถานการณ์คร่าวๆใน
Jika penjelajahan selalu menjadi bagian dari hidup Anda, kini tiba saatnya
เบื้องต้น ว่าเป็นไปได้หรือ ไม่ ก็บังเอิญว่ามีการพูดคุยระหว่างสื่อมวลชนกับเจ้า
mengendarainya dengan penuh gairah.
หน้าที่ Honda คนหนึ่ง และก็มีการ
Bersiaplah memperkaya dunia Anda dengan pengalaman baru
หลุดข้อมูลออกมาว่า อาจจะมีราคาประมาณ
dan rasakan tingkat kepuasan berkendara yang lebih tinggi bersama Honda ADV150.
111,000 บาท ก็เลยเป็นการกระจายข่าวออกมาอย่าง รวดเร็วในขณะนี้
Discover the excitement.
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ราคา นี้
Tampil dengan desain yang futuristik dan matic,
ยังไม่ใช่ราคา สุดท้ายของการตั้งราคาที่แท้จริง
menyesuaikan karakter Anda
อาจจะมีการปรับลดลงต่ำกว่านี้ก็
yang selalu siap menghadapi sudut perkotaan yang lecek dan penuh tantangan.
เป็นได้ สืบเนื่องจากว่า ราคาที่ว่านี้ ค่อนข้างสูงทีเดียวครับ เป็นการประเมินราคาจากการที่ ผลิตจำนวนไม่มากนักในเมืองไทยของเรา
Sentuhan karakter baru Matic tampilan Honda ADV150
ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 คันต่อปี
menghadirkan kebanggaan selama mengendarainya.
ขณะที่อินโดนีเซียนั้นผลิตรุ่นนี้ประมาณ มากกว่า
Performa mesin responsif 150 cc
150,000 คันต่อปี มากกว่าเมืองไทยของเรา
dengan teknologi ESP,
หลายเท่าตัวทีเดียว เพราะฉะนั้นต้นทุนการผลิตจึงแตกต่างกันอย่าง
dengan cairan,
มาก
gairah Anda akan kebebasan dalam bereksplorasi.
เดิมทีนั้น Honda เองก็มีความคาดหมายว่า จะเป็นการผลิตรุ่นเบรก CBS ก็คือดิส เบรกหน้าหลัง
All LED lighting system dengan desain futuristik
แต่เป็น Combined Brake System ราคาประมาณ
menyempurnakan visibilitas pengendara
100,000 บาทบวกลบ
dan windscreen yang dapat diatur dalam dua tingkat ketinggian dengan mudah,
แต่เนื่องจากว่า กระแสความ ต้องการของคนไทยโดยเฉพาะจากรายการของเรา นั้น
memberikan kenyamanan dalam perjalanan Anda.
ทางเราได้มี การตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกกับทางผู้ชมในรายการของ เราแล้วปรากฏ
Tampil semakin sporty dan nyaman dengan tapered handlebar.
ว่าส่วนใหญ่ อยากได้เบรก ABS
Jadikan penjelajahan semakin mudah dengan full digital pedometer yang gagah
เพียงแต่ว่า ปัญหา ของมันก็คือเรื่องของราคาที่ค่อนข้างสูง คุณผู้ชมลองคิดดูนะครับว่า
dan semakin mempertegas kesan futuristik.
ถ้าเป็นเบรก CBS ก็ คือมีดิสเบรกหน้า
Mampu memberikan informasi secara lengkap dan akurat.
หลัง แต่ว่าเป็น Combined Brake System และก็มีโช้คหลังแบบ sub tank ของโชว่า ราคา ประมาณ 100,000 บาทบวก
Melaju dengan penuh percaya diri
ลบ
dengan sistem pengereman
กับเบรก
ABS
ABS มีดิสเบรกหน้าหลังเหมือนกัน
yang selalu dapat diandalkan
sub tank เหมือนกัน
dan tampilan wavy display yang menambah kesan sporty dalam berkendara.
แต่ ราคา 111,000 บาทบวกลบ คุณผู้ชมคิดว่าราคาไหน
Penjelajahan Anda semakin nyaman dengan kehadiran suspensi belakang ganda
ที่เหมาะ สมกับเมืองไทยมากที่สุด ครับ คือ ที่ผ่านมานั้นนะ ครับทุกคนอยากได้เบรก
yang dilengkapi dengan subtank,
ABS แต่ว่าราคาไม่เกิน
memberikan tampilan semakin gagah.
100,000 บาท แต่ขณะนี้ดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้ Honda เองนะครับได้หยั่งเชิงราคาออกมา
Penyematan desain
แล้ว
yang dilengkapi semi dual purpose tire menjadikan Anda semakin tertantang dalam mencari eksplorasi baru yang memuaskan.
ถ้าเบรก ABS 111,000 บาท ทุกคนรับได้หรือไม่กับ ราคานี้ แต่ถ้าหากว่าเป็นเบรก CBS ดิส เบรกหน้าหลัง
Dilengkapi fitur airbag system
พร้อม sub tank ราคา 100,000 บาทบวกลบ
dan adaptive alarm yang sudah terintegrasi dengan Honda Security System,
คุณผู้ชม คิดว่าราคา ไหน ที่เหมาะกับคนไทยมากกว่ากัน
teknologi canggih untuk mengoperasikan kunci stang
ณเวลา นี้ครับ ต้องอย่าลืมครับ
atau menghidupkan mesin tanpa perlu kunci mekanis.
ว่า Honda PCX 150 ราคาในท้องตลาด
Dilengkapi dengan utility box yang besar
ขณะนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 90,000 ถึง
dan jok lebar yang memberikan kenyamanan selama perjalanan.
100,000 บาท บางร้าน 92,000 บาง ร้าน
Serta konsol box dengan power charger di dalamnya untuk selalu terkoneksikan selama bereksplorasi.
94,000 บางร้าน 96,000 บาง ร้านก็ไปถึง 98,000 บาทก็มี
Honda ADV150 tersedia dalam varian
ดังนั้นนะครับ ADV 150 เนี่ย
ABS dengan pilihan warna yang menarik
Honda วาง ตำแหน่งไว้เป็นพรีเมียม ของ AT
dan pilihan warna yang lebih eksklusif untuk varian CBS.
ที่สูง กว่า PCX 150 ราคาของมันนั้นจึงคาดว่าจะสูงกว่า PCX 150 อย่างแน่นอน
Tampil semakin percaya diri dengan aksesoris asli
ความ แตกต่างระหว่าง PCX 150 และ ADV 150 ก็คือ ทั้งหมดทั้งคันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
dan aparel dari Honda yang siap menemani dalam menelusuri tiap sudut penjelajahan Anda.
มีเพียงเครื่องยนต์เท่านั้นที่เหมือน กัน โดยเฉพาะโครงสร้างตัวถัง ถ้าหลายคนนะครับแกะเปลือกออกมาแล้วจะเห็นว่าโครงตัวเดิมของ
Honda ADV150.
PCX 150 นั้น
Discover new excitement.
เป็นท่อเหล็กกลมขนาดใหญ่ เส้นเดียวหรือว่าแท่งเดียวจากคอเฟรมลงมา ผ่านท้องล่าง 2 เส้น ขึ้นไปถึง subframe ด้านท้ายเป็น 2 เส้น แต่ว่าเฟรมตัวใหม่ของ ADV 150 นั้นเป็นแบบ Double Cradle Frame เป็นเปลคู่ ทั้งเปลคู่ล่างและเปลคู่บน ช่วยกันเสริมความแข็งแรงในการรับแรงกระแทกจากตัวรถและพื้นถนนที่ต้องมีการลุยทางวิบากในการใช้งานทั่วๆไป ในส่วนของ subframe ก็เช่นกันครับ subframe ท้ายของ ADV 150 นั้นจะมีคานเสริมข้างละ 2 เส้น แต่ว่าตัว PCX 150 นั้นไม่มีการเสริมคานแต่อย่างใด สรุปแล้วเฟรมของ ADV 150 แข็งแกร่ง แข็งแรงกว่า PCX 150 อย่างมากมายทีเดียว มิติตัวรถต่างๆ ตั้งแต่หัวจรดท้ายของ ADV 150 นั้นจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า PCX 150 อย่างชัดเจน ระบบเบรก ABS ของ ADV 150 นั้น จะทำงานที่ความเร็วมากกว่า 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปครับ ถ้าต่ำกว่านี้ ABS ไม่ทำงาน นอกจากนี้แล้วยังมี ESS ก็คือ Emergency Stop Signal ไฟเลี้ยวหลังกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติ นี่คือระบบเบรกที่มีความปลอดภัยในการใช้งานที่เพิ่มมากขึ้นของ Honda นั่นเองครับ สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ขณะนี้ราคาของ ADV 150 รุ่นเบรก ABS นั้น Honda วางไว้ประมาณการคร่าวๆ 111,000 บาท แต่คาดว่าจะมีการปรับราคาลดลงกว่านี้อีกเล็กน้อย ส่วนเบรกธรรมดาหรือว่าเบรก CBS นั้นนะครับจะมีการวางราคาไว้ 100,000 บาทบวกลบ อยู่ที่ว่า Honda ตอนนี้ตัดสินใจอย่างไร จะเปิดตัว 2 รุ่นพร้อมกันทั้ง CBS และ ABS หรือไม่ หรือตัดสินใจจะเปิดตัว CBS เพียงรุ่นเดียว 100,000 บาทบวกลบ หรือจะเป็น ADV 150 เบรก ABS 110,000 บาท มาดูกันต่อไปครับ อีกไม่นานเกินรอ อีกเพียงแค่ 10 วันเท่านั้น เราคงได้ทราบความจริงกันแล้วนะครับว่า ADV 150 จะเป็นอย่างไร มาดูกันครับว่าการเปิดตัว ADV 150 ในวันที่ 24 ตุลาคมนี้จะเป็นจริงหรือไม่ มาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ